สวัสดีครับ พบกับคุณเคนในเกม LINE Ranger อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราจะพาไปตะลุยเขาวงกตกัน นี่นะฮะ ผมเล่นจบมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ได้คะแนน สองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าวิธีตะลุยด่านจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นเลเวลหนึ่งก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเล่นไต่ไปเรื่อยๆ เก็บเอาหีบทุกหีบนะครับ เนี่ยฮะ ของผมก็จะ auto ไปเลยนะครับ เลเวลหนึ่งเราไม่ยากนะครับ เล่นเลเวลหนึ่งนี้ยังไม่ยึดตัวละครยังไม่จับยึดตัวละครนะครับ แต่ถ้าเป็นเลเวลสองขึ้นไปฮะ ก็จะเริ่มยึดตัวละครนะครับ แล้วเวลาเล่นจบด่านเราต้องพยายามดูว่า เราจะต้องได้ของอ่า ของที่ drop อะฮะ มันมีปัญหากับตัวเราไหมครับ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือเอ่อความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ ความเร็วการเคลื่อนที่ของสายพลังนะครับ ถ้าโดนเข้าไปสัก สองสาม อันแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันจะทำให้เราไม่เดินเลยนะครับ เราต้องใช้สายอื่นเล่นแล้วมันยากมากนะครับ ด่านหนึ่งก็จะผ่านง่ายๆแบบนี้นะครับ ด่านสองก็ใช้ทีมเดินตลอดเลยนะครับ เท่าที่ลองเล่นมารอบหนึ่งแล้วก็ สำหรับเลเวลหนึ่งจะไม่ยากอะไรเลยนะครับ เนี่ยฮะ เราก็เลือก auto เอา เสร็จแล้วสลับเอา เล่น เก็บกุญแจเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ฮะ อืม อย่างน้อยเราก็ได้ ruby จากการเล่นเขาวงกตนะครับ ถ้าขี้เกียจเล่นเราก็จะได้น้อยลงนะครับ อืม อาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับ ฮะ ก็ต้องดูว่าคะแนนเราจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ อ่า รู้สึกว่ากุญแจหนึ่งดอกจะใช้เวลา หก ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ เอ้ยไม่ใช่นะฮะ น่าจะสี่ชั่วโมงนะครับ นะฮะ ก็ auto เล่นไปจะไม่ยากอะไรนะครับ แล้วเวลาจบด่านนะฮะ มันก็จะมี item drop ให้เรา ถ้าเล่นเลเวล สี่หรือห้าขึ้นไปอะฮะ เวลาเราสู้บอสไม่ค่อยได้อะลองสังเกตดูพวก item พวกนี้นะฮะ บาง item อ่ะมันลดพลังโจมตีของสายไหวพริบอย่างเงี้ยครับ หรือว่าลดพลังโจมตีของธาตุมืดอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าธาตุแสงที่เป็นตัว damage ของทีมเราอย่างเงี้ยฮะ มันจะทำให้เราตีบอสไม่เข้าเลยนะครับ ซึ่งบอสของด่านเขาวงกต อ่า ถ้ามีเจสสิก้า มีโคนี่สโนว์บอร์ด อ่า สองตัว ประมาณนี้ฮะ ก็จะทำ damage บอสได้มากขึ้นนะครับ เท่าที่ผมลองมานะฮะ แล้วรู้สึกว่าจะมีแซลลี่ตัวแถมก็อาจจะติดบ้างไม่ติดบ้าง มูนกีตาร์นี่ อย่าปั้นมาเลยนะครับ เคยเอามาลองใช้ช่วยตีบอสแล้วแบบไม่มีประโยชน์เลยฮะ มูนกีตาร์นี่ผม ไอดีหลักผมปั้นมาลอง test ดูแบบ ไม่ work เลยครับ ไม่รู้สึกถึงการตีบอสแล้วลดเพิ่มขึ้นเลย ก็จะเน้นเป็นอ่าสองตัวหลักนะฮะ เจสสิก้า แล้วก็ เอ่อโคนี่สโนว์บอร์ดนะครับ นี่เราก็ไล่เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยฮะเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆไม่ยากนะครับเนี่ยฮะ แป๊บๆก็จบทีละด่านแป๊บๆก็จบทีละด่านใช้เวลาไม่เยอะนะครับถ้าเลเวลหนึ่งแต่ถ้าเราอยากจะติดเอ่อให้ได้ป้ายเงินนะครับเราต้องเล่นเลเวลสามด้วยนะครับ เราถึงจะได้ป้ายเงินได้นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ติดไม่ไม่ได้ป้ายเงินนะครับแต่ว่าสำหรับเอ่อเนี่ย ไอ ดี เพิ่งจะปั้นมาได้ อ่าประมาณ ยี่สิบวันนะก็อืม เล่นได้แค่เลเวลหนึ่งครับ <laughs> ตัวมีน้อยมากเลยครับค่อยๆเล่นไปฮะ รอบแรกของเขาวงกตเราก็จะประมาณเนี้ยครับผมฮะก็เคลียร์แต่เลเวลหนึ่ง เพราะว่าตัวละครเรายังไม่เยอะนะครับ กดไม่ค่อยออกด้วยฮะตัวละครกาชานี่ออกยากเหมือนกัน ได้ตัวอ่อนๆมาก็ไม่ค่อยอยากปั้นเท่าไหร่นะครับเพราะปั้นไปก็เสียกบเพราะว่าเราเพิ่ง ไอ ดี เริ่มใหม่อย่างเงี้ยฮะ กบก็ควรจะเก็บเอาไว้ปั้นตัวดีหน่อยแต่อย่างน้อยเราควรจะปั้นตัวหนึ่งไว้ตัวยืนนะครับผมก็ดูเล็งๆอยู่ว่าจะปั้นตัวมูลที่ผมใช้อยู่เนี่ยให้มาเป็นสองร้อยสี่สิบดีไหมเพราะว่าเวลาเล่น พี วี พี ก็จะยากเหมือนกันนะฮะตอนนี้ฮะ ด่านแบบนี้ฮะก็เล่นเลนบนเลนล่างนะครับ ไม่ยากฮะอืม ก็เราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆฮะตามด่านว่าด่านไหนเป็นด่านไหนเนี่ยผมเล่นให้ดูแล้วก็ลองลองดูตามก็ได้ฮะ ผมก็ลองวิ่งเส้น ถ้าเรายิ่งเล่นเลเวลสูงๆฮะมันก็จะมีหอคอยที่ให้เปลี่ยนไอเทมนะครับ เราจะเอาไอค่าไอเทมที่มีค่าสูงสุดของเราไปเปลี่ยนกับไอเทมที่ค่าต่ำลงมาไม่ใช่สูงสุดนะฮะหมายถึงว่าอ่า ของที่เราเอาไปเปลี่ยนต้องค่ามากกว่าของที่ที่เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนกลับมาฮะแต่ว่าจาก buff debuff ฮะมันจะกลายเป็นตัว buff บวก ซึ่งเราก็จะเหมาะกับการเล่นพวกตั้งแต่เลเวลสี่ห้าขึ้นไปสี่ห้าหกครับ เลเวลหกนี่ยากมากเลยฮะ ตอนนี้ก็เล่นไปยี่สิบวันแล้วนะครับเลยมีแพ็คโผล่ขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็ไปเติมกุญแจมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นตะลุยต่อนะครับเขาวงกต เนี่ยนะครับเส้นทางที่ผมเลือกวิ่งนะฮะก็จะเลือกวิ่งอ่าเก็บผีทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเลือกเอ่อตัวค่าคะแนนที่เป็นแบบว่าค่าคะแนน debuff สูงสุดของแต่ละอันเลยนะครับเพราะว่าเลเวลหนึ่งมันไม่ยากนะครับ ก็ จะเลือกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอืมเนี่ยฮะเคลียร์ด่านไปปุ๊บเสร็จเราก็จะเลือกค่า debuff สูงสุดแล้วก็เลือกไปจบฮะแล้วก็ไปด่านต่อไป ยิ่งด่านหลังๆอ่า ก็เอ่อถ้าเป็นเลเวลสูงนะฮะมันจะมีแบบว่าห้ามตัวนู้นห้ามธาตุไฟห้ามสายไหวพริบห้ามธาตุแสงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ยิ่งเลเวลสูงก็จะยิ่งยากแล้วก็ยึดตัวเยอะขึ้นเรื่อยๆเลเวลละหนึ่งตัวอย่างเงี้ยครับ เลเวลสองยึดหนึ่งตัวเลเวลสามยึดสองตัวเลเวลสี่ยึดสามตัวนะครับ เลเวลห้ายึดทีเดียวสี่ตัว เลเวลหกก็ยึดทีเดียวห้าตัวครับ ก็ ก็ ลองดูแล้วกันครับว่ามันจะยากขนาดไหน ถ้าถ้าถ้าเลเวลหกอย่างเงี้ยฮะ แล้วมันจะมี trick เล็กน้อยนะครับ คืออ่าเวลาเราเล่น เล่นในด่านเนี่ยครับ ถ้าเราอยากได้คะแนนเยอะขึ้นนะฮะ เรา ไปเล่นเลเวลสองเสร็จแล้วค่อยลดระดับลงมาเล่นเลเวลหนึ่งอย่างเงี้ยได้นะครับ เพราะว่าเลเวลอ่าเหมือนกับว่า ถ้าเป็นของที่ drop อะฮะ ถ้ายิ่งเลเวลสูงฮะ ด่านต้นๆก็จะยิ่งอ่าให้ให้ให้ของ drop ที่เป็นค่า debuff สูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย อ่า แต่ว่าก็ต้องดูว่าทีมเราไหวด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าทีมเริ่มต้นอย่างนี้ก็เล่นเลเวลหนึ่งไปเรื่อยๆนะฮะ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะผ่านได้ถึงเลเวลสามนะ ไอ ดี ที่แล้วผมลองเล่นไปปีหนึ่งผมถึงจะผ่านเลเวลสาม ได้แบบไม่ยากอะครับฮะอืมเล่นแบบว่าเออชิวๆอะไรอย่างเงี้ยผ่านเลเวลสาม ฮะเพราะว่าแค่เล่น ไอ ดี หลักอย่างเดียวไอ้เล่นเลเวลสี่เลเวลห้านี่มันอืมปวดหัวมากเลยครับ ต้องทำแบบ map ไว้เลยว่าเอ้ยด่านนี้ cap ใช้ตัวนี้ ด่านนี้ใช้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะได้แบบมาอีกรอบนึงก็ไม่ต้องมานั่งวนหาตัวใหม่นะครับ นี่เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่เล่นเลเวลสูงๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ได้นะครับ เขาวงกตก็เลเวลหนึ่งไม่ยาก เล่นไปเรื่อยๆ ชิวๆนะครับ ก็ได้ ruby ก็เป็นอีเวนท์ที่ได้ ruby เกมแจก ruby เพิ่ม แต่ก่อนไม่มีนะครับ เพิ่งจะมาเริ่มมีได้ประมาณปีหนึ่งครับผม เนี่ยฮะ เราก็จะเลือกแต่ debuff สูงสุด เพราะเวลาคูณคะแนนมันจะคูณคะแนนได้เยอะสุดนะครับ เนี่ยฮะ เข้าหีบสีทอง หีบสีทองก็จะให้ค่าดีสุดนะครับ เนี่ยฮะ ก็ไป stage ต่อไปนะครับเหลือแค่สี่ stage นะครับ ถ้าเลเวลหนึ่งก็จะใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ เล่นเล่นไปแป๊บๆก็ผ่าน แป๊บๆก็ผ่าน แป๊บๆก็ผ่านนะครับ ก็ถือว่าชิลๆ ไม่อยากให้เพื่อนพลาดกิจกรรมนี้นะครับ เพราะอย่างน้อยก็ได้ ruby นะครับ ค่อยๆเล่นไปครับ ในส่วนของกิลนะครับ ผมก็ว่าเดี๋ยวผมจะออกจากกิลแล้วหากิลใหม่นะครับ เพราะว่า ดูแล้วที่ผมบอกนะฮะว่าหนึ่งเดือนนะฮะเรา หัวกิลเขาไม่ได้แลกของ อ่าตั๋วกาชาให้เราได้สักครั้งเลยครับผม ทั้งเดือนนะฮะน่าจะ เก็บคะแนนได้แค่ เกือบหมื่นนะฮะอืมเราก็ต้องหากิลที่ ช่วยพัฒนาให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าอย่างบางทีเราขอ request ของไปอย่างเงี้ยฮะไอเออถ้าเป็นกิลแบบเล็กๆกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยให้ของกันนะครับ ถ้าเป็นกิลใหญ่เขาก็จะแบบว่าเออของเล็กๆน้อยๆแบบว่าน้ำยาเพิ่ม ไอ้พวกไอ้เวลาเราจะ up level ตัวห้าดาวหกดาวอย่างเงี้ยฮะเพื่อเราจะเก็บ ruby ใช่ไหมฮะเก็บครบห้าตัวปุ๊บอ่าทำเป็น max ก็จะได้ ruby ห้า ruby อย่างเงี้ยฮะ มันใช้น้ำยาพวกนี้เยอะมากเลยนะครับ อืม ก็ไม่ไม่งั้นเราต้องเสียอ่าขนนกเอาไปเล่นเองเงี้ย ถ้าแต่ถ้าเราไปขอจากในกิลได้ฮะ เราก็จะสบายไปขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ จะจบแล้วนะครับ เดี๋ยวจบด่านนี้ก็จะถึงด่านบอสแล้วฮะ เดี๋ยวเราไป รีบเล่นรีบเล่น อ่า เนี่ยฮะ ผมก็ auto เอาเลยนะครับ เพราะว่าแบบนี้มันแค่ auto แล้วก็เลือกเลนนะฮะ ไม่ยากครับ ขนาด ตัวบินยังไม่ได้เอาออกเลยนะ <laughs> ตัวบินถ้าเป็นพวกเสกอะฮะ หรือว่าช้างแอลลี่อย่างเงี้ยฮะ ช่วยได้นะครับ เพราะมันจะทำให้เอ่อศัตรูเราเนี่ยฮะ ไอ้พวกด่านพวกเนี้ย มันกลับไปกลับไปตี แล้วก็ ตัวสำคัญสำคัญนะฮะ ตัวพวกผลักกระเด็นนะฮะ แล้วก็ตัว buff โจมตีพื้นที่อะฮะ เป็นตัวที่สำคัญใน stage พวกนี้นะครับ เราต้องเลือกเอามาใช้ ฮะ นี่ฮะ แล้วเราก็ถึงด่านบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยดีกว่า ดูซิเลเวลหนึ่งบอสมัน ยากขนาดไหน <laughs> แต่เพื่อนๆก็เล่นอยู่น่าจะมารู้อยู่แล้วนะครับเลเวลหนึ่งเออเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเล่นอยู่ก็ชิวๆอืม ไม่ยากเนี่ยฮะ ค่อยๆตีไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ถ้ามีเจสสิก้านะครับปุ๊บปั๊บ อ่า ติดหัว buff ติดหัวบอสนะปุ๊บเออเป็นรูปลูกตานะครับ บอสจะลดพรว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 ดเลยนะครับ เนี่ยฮะ แต่เราไม่มีเจสสิก้านะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆตีเข้าไปนะครับ แล้วอ่ามันจะมี trick นะฮะเวลาเราตีบอสนะฮะ ถ้าเรายังตีไม่ตายนะเรากดออกได้นะครับ แบบกดออกแล้วก็ปัดเกมทิ้งไปได้นะครับสำหรับการตีครั้งแรกอะฮะ เราก็พยายามเลือกถ้าเป็นเลเวลสูงๆนะครับเราต้องเลือกให้ได้ตีได้เยอะๆนะครับเนี่ยนะฮะ ผมก็ได้คะแนน สองหมื่นหกพัน เจ็ดสิบสาม ได้น้อยกว่าเก่าอีกนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับของที่เรา drop มาฮะว่าเออของที่ drop มาเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเราอยากติดหนึ่งในสิบฮะส่วนใหญ่เขาจะต้องเล่นเลเวลสูงๆเสร็จแล้วย้ายลงมาเล่นเลเวลต่ำนะครับที่ติดหนึ่งในสิบแล้วได้ของรางวัลนะฮะ ผมเคยลอง test ดูทีนึงแล้วติดหนึ่งในสิบมานะครับเนี่ยนะฮะแต่ละ stage แต่ละแต่ละเลเวลฮะมันจะมี debuff เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็ลองอ่านดูนะครับว่าเออระดับนี้คูณเท่าไหร่ระดับนี้เออลดความสามารถของตัวละครเราไปเท่าไหร่แล้วเราไหวไหมนะครับ แค่นี้นะครับบ๊ายบาย